วันนี้คุณหมอพรเทพมาให้คำตอบค่ะ และร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าภัยเงียบคะคุณหมอ
คือเราไม่รู้ตัว คือคนที่อายุเยอะขึ้นสี่สิบห้าขึ้นไปห้าสิบเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นึกว่าไม่เป็นไรเราแข็งแรงแต่หารู้ไหมว่ากล้ามเนื้อมันลงรีบลงรีบลง
อืม
แล้วบางคนเอ๊ะทำไมเราเมื่อก่อนนี้ไปทำบัตรประชาชนนะ
ค่ะ
โอ้เราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วตอนนี้ไปตรวจเอ๊ะทำไมมันเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่ ทำทำไม
เจ็ดมันลดลงสามเซนน่ะ
ส่วนสูงลดลง
เออตกใจนี่ครับ
ค่ะ
ที่แท้คือกล้ามเนื้อมันหายไปความสูงต่ำลงเพราะว่า
อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยมันตัวพยุงกระดูกให้มันห่างจากกัน
ค่ะ
ให้มันมีความ พอดีของระหว่างช่องโดยเฉพาะช่องสายไขกระดูกกระดูกสันหลังเราเนี่ยแล้วพอเราอายุมากพอกล้ามเนื้อหน้าท้องหายเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ห่อลงเลยเหรอคะคุณหมอ
ห่อลงห่อลงนี่หายไปสองเซนแล้วนะ
อ้อ
นี่มันมันกลายเป็น curve มากขึ้นแล้วก็พุงโตน้ำหนักมากไหล่ตก
ค่ะ อืม
เราต้องต้องดึงขึ้นมา อันนี้คือภัยเงียบไม่รู้ตัว
อืม
พอเราไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อเราหายไปนะ มันก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมเราสะดุดอะไรหกล้มเรื่อยเลย
ค่ะ
เคยก้าวข้ามประตูธรณีประตูเวลาไปวัดก้าวไม่พ้นเตะล้ม
อืม
หกล้มบ่อย เดินขึ้นบันไดก็เตะขั้นบันไดอยู่เรื่อยเลย
อันนี้อาการเขามาแล้วเหรอคะ
อาการมาแล้วอ่อนแรงกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงเพราะมันเสียกล้ามเนื้อไป
อ๋อ ค่ะ
เสียการทรงตัวคนที่อายุสี่สิบห้าขึ้นไปในผู้หญิงนะหรือห้าสิบห้าในผู้ชาย
ค่ะ
หรือทั้งคู่เนี่ยเกินหกสิบ หกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะหายไปเยอะมากถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว
ฟังแบบนี้แล้วคำว่าหายไปนี้มันหายไปในลักษณะยังไงคะคุณหมอ
คือคืออย่างนี้น้ำหนักจะลดลง
อา
หรือว่าน้ำหนักไม่ลด แต่มันแทนด้วยไขมันระหว่างกล้ามเนื้อมันแทนด้วยไขมันระหว่างกล้ามเนื้อเนี่ยเนี่ยแล้วเมื่อก่อนนี้เราวัดกล้ามเนื้อรอบแขนเราเนี่ยมันได้ประมาณสักยี่สิบเซนนะสิบห้ายี่สิบเดี๋ยวนี้เหลือต่ำกว่าสิบห้าแล้ว
ค่ะ มวลกล้ามเนื้อ อ๋อ
มวลกล้ามเนื้อมันหายไป
ค่ะแล้วที่เหลืออยู่นี่คืออะไร
นะเนี่ย คือ
<laughs>
คือมวลกล้ามเนื้อมันหายไปแต่ว่ามันรัดมัดแล้วรัดแล้วมันเท่าเดิมนะแต่ขอโทษนะ
ค่ะเออ
มันไม่มีหุ่นกล้ามอยู่เลยอันนี้ยังพอมีนะ
เออ
เนี่ยหุ่นหุ่นกล้ามมันไม่มีมันกลายเป็นไขมันมันจะเปียก
ค่ะ อืม
เปาะแปะ มันจะมันจะไม่เป็นก้อนเป็นกล้ามมันจะเป็นแวบลงไปเป็นไขมันทั้งนั้นเราอย่าดีใจนะว่าน้ำหนักเราไม่ลงนะแล้วกล้ามเนื้อเรายังอยู่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างกล้ามเนื้อมันแทรกด้วยไขมันหมดเลย อันนี้อันตรายมากเพราะฉะนั้นทางที่เราจะต้องระวังว่าเราทรงตัว
อืม
แย่ลงนะน้ำหนักลดส่วนสูงลด
อืม ค่ะ
แล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นบันไดไม่ค่อยได้หกล้มบ่อยๆเหนื่อยล้าง่าย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เราเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อมันพร่อง มันค่อยๆรีบลงรีบลงหดหายไป
มีสาเหตุไหมคะคุณหมอคะ
ก็ฮอร์โมนแหละ
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนผู้ชายเรียกเทสโทสเตอโรนกับฮอร์โมนผู้หญิงบางตัวนะที่คล้ายๆกันเนี่ยมันลดลง
ค่ะ อืม
growth hormone ลดลง
อืม
ฮอร์โมนการเจริญเติบโตลดลงมากๆมันก็ไม่สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เครียดเกินไป
ค่ะ
วันกินแต่ของเค้กไขมันนะแต่ไม่ได้กินโปรตีนไม่ได้นะเนี่ยอย่างวันนี้
อืม
ผมเอามานี่เลยนะพวกเรานี่คือสิ่งที่จะสร้างกล้ามเนื้อนะเอาเนื้อสัตว์เลยเนื้อหมูเนื้อไก่นะ
ค่ะ
ไข่เนี่ยตัวนี้แหละแล้วก็รวมทั้งถั่วทั้งหลายเนี่ย
โปรตีน ธัญพ
ถามว่านี่ก็คือืโปรตีนนะครับอันนี้คือตัวโปรตีนที่ดีๆที่เราต้องกินก็คือถั่วกับไข่และปลา
ช ค่ะ ค่ะ
ผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้า
อืม
ต้องกิน เจ็ดสิบห้ากรัม
โปรตีน
อ่าโปรตีนก็ไข่สองลูก
ค่ะ
ไข่สองลูกนะ
วันละ
วันละสองลูกได้สิบอันนี้ลูกใหญ่หน่อยได้หกกรัมก็เอาว่าสิบกรัมแล้วกัน
ค่ะ อืม
แล้วกินเนื้อเนื้อเนื้อสมมติว่าเนื้อตรงนี้เนี่ยอันนี้เนื้อหมูตรงนี้ประมาณสองขีด
อาเนื้อหมู เนื้อหมู ค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองมื้อ
อ๋อ
มื้อหนึ่งขีดหนึ่งได้ยี่สิบกรัมอันนี้อันนี้สิบก็เป็นสามสิบกรัม แล้วตอนเย็นอีกมื้อหนึ่งก็ยี่สิบกรัมก็เป็นห้าสิบกรัม
อืม
แล้วก็มันยังไม่ถึงเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
อา ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
เมื่อเมื่อเย็นก็เนื้อแห้งเนื้ออะไรนิดหน่อยแล้วถั่วเลยครับ
ค่ะ นี
ถั่วเลยครับเนี่ยหนึ่งกำมือเนี่ย
่
อันนี้ประมาณนี้นะ
กำมือ อุ้งมือ
อุ้งมือนะ
ค่ะ
อันนี้ประมาณเกือบยี่สิบกรัมเนี่ยผมกินทุกเย็นนะหนึ่งกำมือ
ว้าว
ก็ได้ยี่สิบกรัมพอแล้วต้องกินโปรตีนให้ครบนะ ไม่งั้นมวลกระดูกกล้ามเนื้อมันไม่ไม่ไม่เกิดนะเพราะมันต้องเอาไปซ่อมแซม
ค่ะ
แล้วเรายังจำเป็นจะต้องกินพวกนี้นะพวก พวกเนี้ยพวกไขมันดีๆเพื่อให้ครบองค์ประกอบของอาหารที่ดีเพราะแล้วถ้าเรากินไม่ได้กินน้ำมันที่มาจากปลา
อืม ค่ะ
น้ำมันที่มาจาก
มาจากพืชค่ะ
พืชที่ดีๆโดยเฉพาะมาเนี่ยมันจะไม่มีโอเมก้าสาม
อืม
มันก็จะไม่สร้างกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อนี่มันจะสร้างโดยการได้วิตามินดี และวิตามินอี
ค่ะ
แล้วก็โปรตีนงั้นเราก็กินไขมันดีๆเพื่อมันจะได้มาช่วยสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่ไขมันเร็วๆมันสะสมคอเลสเตอรอลสะสมไขมัน
อืม
มื้อเย็นต้องพยายามหลีกเลี่ยง เพราะอะไร
ทำไมคะ?
เพราะว่ามื้อเย็นนี่เรากินเข้าไปแล้วมันใช้ไม่หมด
<chuckles> มันเหมือนหยอดกระปุก
เออ
มันสะสมเหรอคะ?
มันมันคือคืออย่างนี้ มันจะต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมงถึงจะใช้หมด
อ๋อ ค่ะ
กินสองทุ่มสี่ทุ่มนอนเรียบร้อยเลย ไอ้ที่เหลือมันไม่ได้ใช้เป็นพลังงานน้ำตาลก็ดีโปรตีนก็ดีโปรตีนกินเข้าไปแล้วมากก็ฉี่ออกหมด
ค่ะ อืม
ไขมันกับแป้งกินแล้วใช้ไม่หมดเผาผลาญหมดสะสมอยู่ในร่างกายแทรกไปตามกล้ามเนื้อนั้นนอกจากกินโปรตีนพอแล้วอย่ากินอาหารส่วนเกิน โดยเฉพาะช่วงก่อนนอนสี่ชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้กล้ามเนื้อจะได้ไม่ถูกทำลายนะ
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดเลย คือต้องออกกำลังกาย
ควบคู่ไปด้วย
ควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
การออกกำลังกายเพื่อทำให้มวลกล้ามเนื้อมาก ก็คือการเดิน ถ้าเดินให้ได้
อืม
หกพันเก้าร้อย นะ
ต่อวัน
อ่าแล้วแล้วคนที่ลดน้ำหนักนี่กรุณาอย่าลดน้ำหนักเฉพาะงดอาหารทั้งหมดไม่ได้โดยเฉพาะตัวโปรตีนต้องกินให้พอ
อืม
แล้วต้องออกกำลังกายด้วยแล้วก็เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ซะเพราะตัวนี้จะทำให้เราใช้ออกซิเจนไปเต็มที่แล้วกล้ามเนื้อก็ไม่เกิดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ฝึกฝึกเดินขึ้นเดินลงบันได
ค่ะ
อย่าพยายามขึ้นลิฟต์ ถ้าเราขึ้นบันไดจากพื้นขึ้นไปถึงอีกสองชุดบันไดคือชั้นสามเนี่ย
อืม
หัวใจจะแข็งแรงมากทุกวัน
ค่ะ
ขึ้นและลงบันได
ลองฝึกนะ
แต่ลงมันอย่าให้กระแทกค่อยๆเดินลงนะแต่ขึ้นน่ะสำคัญกว่าคือนอกจากขึ้นบันไดเป็นชุดๆป้องกันหัวใจแล้วจะได้กล้ามเนื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การทำสควอตนี่เป็นการสะสมแต้มให้กล้ามเนื้อขานี่แข็งแรงแข็งแรงนะ
อืม ค่ะ
ก็ง่ายๆเลยมีเก้าอี้สักตัวหนึ่งแล้วเราก็ลองทำไม่ต้องทำแบบ หนุ่มสาวก็ทำแบบ
ในฟิตเนส
เต็มร้อยนะเอาว่าฝึกอย่างนี้แล้วกันเราต้องทำสักยี่สิบถึงสามสิบครั้ง
ค่ะ คุณหมอสาธิตหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะก็เก้าอี้นี่แหละคือตัวอุปกรณ์ทำสควอตนะฮะ
หาได้ง่ายๆเลย
เรานั่งอย่างนี้เต็มก้นใช่ไหมแต่ว่าเวลาทำก็คือ เวลาจะทำจริงๆถ้ามันทรงตัวไม่อยู่กลางแขนอะไรก็ได้นะครับหรือว่าผมก็ชอบทำแบบนี้ครับ เพื่อให้มันตัวมันตรงนะก็อย่างนี้ครับ นั่งมีให้ก้นแตะพื้นนะฮะเก้าอี้นะนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ขึ้น ทำอย่างนี้เป็น นับหนึ่งนะฮะ ควรจะทำวันหนึ่งสักยี่สิบครั้งนะ รวมแล้ววันหนึ่งสักยี่สิบครั้งสำหรับผู้สูงอายุกล้ามเนื้อมันจะมานะฮะแล้วท่านก็จะขึ้นบันไดง่ายไม่สะดุดหกล้มธรณีประตูเพราะกล้ามเนื้อ ทั้งมัดต้นขาและมัดน่อง จะช่วยแต่ว่าอันนี้จะได้ต้นขาทั้งบนทั้งหน้าและหลัง แต่การเดินมันจะได้น่องนะครับ ก็จะทำให้ท่านแข็งแรงครับ
แล้วที่วันนี้ที่คุณหมอบอกก็จะย้ำเสมอว่าการทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่เพียงพอ แล้วที่สำคัญการออกกำลังกายควบคู่ไป ก็จะเป็นการเสริมเรื่องของกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ป้องกันเรื่องของกล้ามเนื้อพร่องได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด